สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาสร้างรถ
ชนะเขาแตกไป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 
คันนี้เป็นรถตีนตะขาบเดินหน้าถอยหลังได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ สามารถหมุนตัวได้ด้วย
แล้วเข้าแล้วเข้า
แต่เดี๋ยวจะช่วยดูว่ามันเดินหน้ายังไง
โอ้ใครจะชนะวะ
สามสองหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะ
เขาตามมาแล้ว เร็วขึ้นเอง เดี๋ยวใครชนะใครชนะวะ ใช่ไหม
รอแป๊บนึงนะครับอะไรหลุดสักนิดนึงอะไรหลุดสักนิดนึงอะไรหลุดสักนิดนึงเอง แล้วคันนี้มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ
เขาขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
เดี๋ยวจะเดินหน้าถอยหลังได้เลี้ยวได้
วันที่สี่จบไปแล้วสลับกันบ้างทีมแดงทำไมไม่ไปยืนบนตาชั่งรอใครตัดริบบิ้นเล่าอย่าทำท่านะหลังจากสี่วันพวกนายลดน้ำหนักไปได้
อย่างเช่นแบบนี้ ติดโซ่หน่อยครับโซ่ที่ติดโซ่หน่อย
ยี่สิบหกปอนด์
โซ่หลุด
เอาวะเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากลุยกันเลย เอาละทีมฟ้าไปยืนบนที่ชั่ง
นี่ครับคือ
เราทำได้ดูกันว่าใครเป็นคนนำ
วิดีโอมา
พวกนายลดน้ำหนักไปได้
นี่นะครับ นี่คือรถนะครับ
ยี่สิบหกปอนด์เหมือนกัน
อันนี้คือมันสามารถหมุนได้ด้วยแล้วครับรถคันนี้
ได้ได้
ดู
ที่จะเป็นเกมใครก็ได้
นี่
ถึงแม้ว่าทั้งสองทีมจะเสมออยู่ตอนนี้แต่ทีมฟ้าเหมือนจะเริ่มไม่ลงรอยกันเพราะไม่ชนะเลยแม้แต่
สามารถหมุนได้ด้วย
challenge เดียว
นี่มันคือเรื่องสองแสนดอลลาร์มันไม่เกี่ยวกับมิตรภาพหรือหาเหวอะไรทั้งนั้นฉันจะชนะแล้วเอาเงินมาถ้าไม่ชนะก็ไม่มีเพื่อนหรือไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยแต่พวกเราเป็นทีมเดียวกัน
เดี๋ยวนะ
อะไร
เฮ้ยถ้านายทำแบบนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้เราชนะนะพวก
อย่างนั้นซะอีกอะฉันนี่แหละใช้แค่คนเดียว
มันเป็นช่วงเวลาที่แคทได้รู้ว่าการลดน้ำหนักด้วยกิจกรรมสนุกๆนั้นมันไม่ work สำหรับทีมฟ้าในวันนี้
แล้วก็ตรงก็ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เอาล่ะก็พวกนายรู้ว่าการว่ายน้ำมันช่วยได้ดีกับการเผาแคลอรี่แล้วทำไมเราไม่เอายิมมาไว้ใต้น้ำล่ะ
แล้วรถคันนี้มันสามารถหมุนได้ด้วยนะครับดู แต่มันจะเลี้ยวหมุนช้าหน่อยเอ้ยเกิดอะไรขึ้น
สิ่งที่อเล็กไม่รู้เลยว่าคือสิ่งนี้เป็นวิธีซ้อมที่เหมาะกับ challenge ต่อไป และขณะเดียวกันแคทก็ได้สร้างห้องระบายให้กับทีมฟ้าให้ได้พูดระบายออกมา
เราแพ้มามากเลยทำให้ผมหงุดหงิดสุดๆเลย แพ้มามากนะ
ล้อหลุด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 
ล้อหลุด ที่ปล่อย
ล้อหลุดนะครับตอนนี้
งั้นก็ไปให้ไกลเลย
ก็ล้อหลุดแล้วครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับทุกคนแค่นี้นะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะกด กดแชร์ด้วย บ๊ายบายโอเค